เฮ้ยไอ้อ๋อ เออจริงแกวันนี้
มาดิเดียวมาดิเดียวเออเออ เอาดิมาดิเฮ้ยบน
เดี๋ยวนี้ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้น้องพี่เองแหละ
เฮ้ย ตาย
เฮ้ยจะต้องไปรับ อะไร เอ้ยซิ่วซิ่วลวงรักซิ่วลวงรักโอ้ยเอ้ยกดคิวอ่ะกดทุกอย่างอ่ะหลับปั๊บหลับไปที่เดียวโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตายเฉย
โอ้ยซิ่วโอ้ยน่ากลัว หมายชีพยุ่งน่ากลัว
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไหวไหม
เฮ้ย แหวะรอบมาเก็บอะไรชัวร์ไอเทมตุกจี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ๋อ
เฮ้ยนี่ด้วยเฮ้ยน้ำเต้าพวกมังกรนี่อ่ะ
เฮ้ยเที่ยว เอ้าไอ้เหี้ยว่าพิษเล่น <laughs> กูลืมไปไอ้เหี้ย
ไอเนี่ย
ไอ้ไอ้แต่มันอยู่ข้างหลังนะ
เออกูอยู่ไง
เออ
เล่นแบบเรียวๆไอ้น้อง
โอ้ยอย่างงงเว้ยตำแหน่งอะไรกันดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเตียวซอยโอ้ยอดูอิน
ไม่หรอวะ พี่มาแล้วเนาะโอ้ย เป็นคนช้าเลย
อ๋อ
อยู่ในแขนนี้ โอ้ยเน็ตเอาแล้วกูเห็นมึงวิ่งคำซิงกับก่อนเนี่ย ไอ้เหี้ยซิงกันในปูนเนี่ย
เฮ้ยจังหวะนี้
ไอ้นี่กูปี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิงปิงเหมือนกัน
ไอ้เนี่ย
โอ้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 
อ่ะ อ๋อ โอ้ยแย่แล้ว
สัญญาณเน็ต มีปัญหา
มาเชื่อ
แกอ่านอินไหม เอากลัวอะไรเล่า
ถอย
เฮ้ย
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเอาแล้วไอ้เนี่ยเอ้ากูรับอยู่
โอ้ยพี่
เออ
เม็ดเจเลน
เชี่ยอะไรเล่ามาดิ
ใครฟิกเกอร์กันอ๋อเจฟิกเกอร์เออดูว่าฟิกเกอร์ไปกันดีกว่า อ่าเรามีฮิวอ่ะดิ
เออเอาดีด้วยมาน่ะ
โอ้ยเออสิวาม
เฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย เอาเอา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออเออวีล่าเราเอาเอาเรื่องอยู่
จริงมาน่าจะ เออ
เอ้ย
Dragon and Slayer have appeared.
เออเออ
เออ เออเออเฮ้ยมาหน้ามด
เฮ้ยซิวเลยละโอ้โอ้โอ้
ไอเนี่ย ไอเนี่ยจะกันมันไอเนี่ย
โอ้โอ้
ไอเนี่ย
โอ้โอ้
ไอเนี่ยโอ้ยเฮ้ยทำไมกูตายกู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูเหี้ยได้แล้ว ก็เหมือนแต่สุภาษิตเขาว่าเว้ยเนี่ย
อะไร
เออกูลืม
ตอนไปก่อนอ่านให้ให้คลิปมาครับวันนี้เดี๋ยวอย่าสูงเลย
ว่าสงครามจะไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารไอ้น้อง
เอ้ย
เฮ้ยไอ้อ้าวเราชี้แกว่านี่
มาดิเตียวมาดิเตียวเออเออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาดิมาดิ อืม
เดี๋ยวเว้ยสมกับเป็นการล้างแค้นของเขาไปนี่
เฮ้ยไอ้นั่นนั่นจะขึ้นมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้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 
เฮ้ยว้าวมาแล้ว
นี่นี่นี่
ไอเนี่ย ไอเนี่ยกูกูไปกูช้้า
โอ้โอ เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากเลย
เฮ้ยกูมาเราดีกว่า ในว่าฝ่ายที่ยุ่งถึงเขาว่า
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ้าพระเจ้าสายฟ้า เอาดิ
ไปที่กูจะอยู่แต่แต่กูเดียว
อ๋อกระตุกกระตุกกระตุก
ไอ้เหี้ยอย่าไปขึ้นมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยอะไรเอ้ยไอ้อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ไปวาร์ปซะเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ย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 
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้
เวลาเวลากำลังมาเวลาตรงนี้โอ้โหโดนจ้าจ้า
โอเคโอเคเราต้องแอบเออ เจ็บอีก
หยุดตรงนั้นเลย
ตอนถึงไปแล้วเวลา
ตั้งตัวไอเดียจริง
ว่ามันมี มันมีอันนี้อ่ะเก็บไว้นี่ก่อนรัวอะไรกัน เก็บเลยโอ้ยใส่กรอบเห็นกรอบไหม
ตับเตาเลย เฮ้ย
มาอัปเดตมาไหมไง
เฮ้ยไม่อ่านเหี้ยได้เลยไม่อ่านเลยตั้งนานแล้วกูอะ อ้าว เย่เดี๋ยววางชี้เลยเฮ้ย
เฮ้ย อืมไอ้อัพอืม
เออแตกสตัน
ขอโทษด้วย
อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม โอ้ย อืม
โหดเกิน
บันไดบ้านเลย
อืม ที่นี่
กูไปช่วยกลางก่อนไอเนี่ย
กู
ไม่
ระบาดเจ็บ เอ้ยกลางคลิปเฮา
ใช่เนี่ย อยู่ในบ้าน เออ
เฮ้ยบน
ไอ้เลียด ไอ้เดียนะไอ้เดีย ไอ้เดีย ไอ้น้องพี่เองแหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟื้นคืนชีวิต
เฮ้ย
จะรู้จะว่าหน้าพรุ่งนี้เฮ้ยไม่ได้เฮียเลย
มันเป็น damage ไอ้นี่
เอา
อะไรมึงมาทิ้งอะไร
ละ ได้น่าจะไอ้เม็ดส้มๆเมื่อกี้มึงเก็บอะ มันมีสีส้ม
ตีมันตีเร็วโอ้โหตีโคตรไวเลย
อุ้ยสุดยอด
เราเราต้องเคลียร์ลิ้นก่อนแต่ชนะ carry เราทำลิ้นก่อน carry ตัวนี้
ใช่ แล้วหลังในคือเป็นเมน เฮ้ย เนี่ย
เออ
เราจะไม่ไปช่วยเลย บานสำคัญว้าเลย เราจะหลือท้อนบานมัน
ได้
ไป
โอ้ติดหิน
ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่เนี่ย เชี่ยนี่ปฏิบัติ
โอ้โอ้อ่ะมันมาเยอะอ่ะ
ทำมึงตีปฏิบัติแตกเลยเนี่ย เชี่ย
มันเคนนะก็เยอะ เฮ้ยเกินข้ามไปเนาะ
เฮ้ยทำไมตีอ่ะ
ซิว
ไม่ เฮ้ยเราต้องช่วยแค่นี้แล้วนะ
โอ้ไอ้
เอ้า โอ้ย
ไอ้อืม
พวกกูมาเล่นก็จับเลย
ซิวต้องมาเอาฟ้าวะ ซิวก็ได้ไม่เอาอดุย
เดี๋ยวนี้เลือดน้อยนะ
ไหน เลือดเต็มไอ้เจนี่
เฮ้ย
ไม่ใช่มาไหม เอ้ยมันมากว่ะไอ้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 โชว์มันเฉือนเลย
หมูบาลอนน่ะเนอะ หมายถึงยุ่งก็ได้เลยเนาะ
พอมันเดินผ่านน้ำ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรื่องยีรางเอ้ยอ่ะ โอ้ย
เอาไม่ไปเอาเอา
ติดหิน
เอาเอาฮิวเลยไอเทมซับโอ้ยโอ้โอ้เจเนี่ยไอเดียวพวกกู เหี้ยตัวกระจอก
มันมี damage
โอ้ยโอ้ขนาดกูฮิวเอากูยื้อแบบสุดแล้วกูจ่ายทุกอย่างเลยทีนี้
Super creep ถูกส่งออกไป
เออดักดักดัก
เฮ้ยไม่ได้
ดักไป เฮ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถามเพื่อน
ทันเดียแล้วอะ
ถ้าแรงแรงแล้ว
เอ้าอีเชี่ยนี่เดี๋ยว
อ๋อติดอลูอินแล้วเมื่อกี้
เออ
ไอ้คิวไม่มีเพื่อนเอ้ยมาเพิ่งมาเนี่ย ตัน ว้า อ้าวกูได้
ไม่ได้เหี้ยเลย
ไม่ได้ไงวะกูไม่เห็นด้วยซ้ำสวยสวยสวยอย่างหน่อยก็รอมันนะอ่ะเม็ดแตกเฮ้ยโบ๊ะบาลอนเลยเราเอ้ยอีลินใกล้ๆกันไป
อย่าฝากความหวังไว้ที่ผู้อื่น
ตีดักก่อน
ไฟฟ้าและข้า
อีลินตีดัก
พิพากษาทุกสิ่งด้วยตัวเอง
อีลิน อีลินไม่ตีอีลินวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งตีบ้างก็ได้เพื่อน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
มึงโจมตียัดตีแบบกอดเพื่อนด้วยไม่ใช่พี่ไว้เลย
เมื่อตีมังกรต่ออะ
ไอ้เหี้ย ไปก็ต้องไปช่วย
ทำไมวะ
อ้าวปลาละแตกอะ
เฮ้ยเรียกอยู่นี่วะ
ฟินิกแล่นไม่โหดเลยวะ สงสัยไม่เคยแลกคลิปของแก่งจืด
อี
ที่น่ารังเกียจที่จะคุ้นเคยกับสิ่งที่ผิด
เฮ้ย ตาย
เฮ้ยก็ต้องไปรับ อนุอินยิกเยอะ บูบารอนอยู่กลาง เฮ้ยเอาปะล่ะ อยู่อีกอยู่ไกลอยู่อีก เอ้ยซิ่วซิ่วลวงรักซิ่วลวงรักโอ้ยเอ้ยกดคิวอ่ะกดทุกอย่างอ่ะหลับหลับหลับไปคิวเดียวโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตายเฉย
โอ้ยซิ่วโอ้ย
แล้วใครอ่ะ
สุดโหด
เดี๋ยวจะ
เหลือเอ่อโบบารอน
เฮ้ยกลาง
เอาถึงมันออกกลางกันตลอดแต่มันไปเคลียร์คลิปกลางเลยนะ ตัวกูกากอะตีคลิปไม่ตายไอ้เหี้ย
โจมตี
ไปไปไปทุกลุ่มอะกูล็อกไปเคลียร์คลิปไม่ได้วะ มานี่มาให้กูหิ้วเดี๋ยวกดเสียเดี๋ยวหิ้วไปเลย
เฮ้ย
อืม
กลับได้นี่
มาจบเลย เออโอ้ยชนะได้ไงวะอืม
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
victory เลย
เอ้ย ไม่ได้ใช้บัตรกันดาวเสียดายจัง
เฮ้ย
กูกูลืมไอ้แพ้
กูด้วย แต่เพื่อนที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
เอ้ ย มันใจเสียเด็กตามเลยเว้ย เฮ้ย
แต่กูหยิบมาด้วยอ่ะเฮ้ย เหี้ยแล้วมันเนี่ย
โอ้ยไม่ตัวกว่าไม่เป็นเอาตัวมึงมันช่วยเยอะนะ กดไลค์เลยสมแล้วเป็นโลเมื่อวันมันตึง
กูเล่นมัว
เฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยรายงานเลย
เฮ้ย กูใจดีอะกูกดแค่ เอ เอฟ เค ครับผม
กูกดสามอันเลย อืม